อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็ เสนอความเป็นไปในการดำรงชีวิตของ คนที่อยู่ในอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นต้นเดือนตุลาแห่งความสุข ก็เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ มีมามีส่วน แจกจ่ายความสุขให้กับเพื่อนๆ บนโลกใบนี้แบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนๆบนโลกใบนี้ด้วยกันนะครับโดยการที่ อย่างที่บอกคือวิกฤตตอนนี้เราต้องช่วยเหลือกันเพราะนั้นคือสิ่งที่เขานำมาบริจาค ก็อาจจะได้ทุนทรัพย์มาจากผู้ ผู้มีรายได้พิเศษมากกว่าคนปกติ มาแบ่งปันจุนเจือนี่คือข้อดีของประเทศ ของเขานะฮะเวลาเกิดวิกฤต เขาจะไม่คำนึงถึงว่าต้องเอาเปรียบกันถ้าเรามองเอ่อเป็นคนส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็ จะแบ่งปันกับคนที่ <coughs> ที่ มีรายได้น้อย ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา คนก็ตกงานเยอะนะแล้วก็ รายได้ก็แทบจะไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการแบ่งปันความสุขไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มและอื่นๆ เผื่อแผ่มาถึงคนคนหลายๆท่านที่ ที่ยัง ขาดทรัพย์อยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เองที่ก็อยากจะบอกว่านี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ประเทศตรงนี้แล้วเราต้องเราเราเองก็ต้องมองหาความสุขตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็มีความสุขมากขึ้น นะฮะ <coughs> ได้สัมผัสกับสิ่งพวกนี้ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปนี้ก็คือการถ่ายทอดระดับหนึ่งของ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มาแบ่งปันความช่วยเหลือ เพื่อจุนเจือความทุกข์ยากให้กับ คนบนโลกใบนี้นะฮะสังเกตได้ทางด้านขวาจะมีเจ้าหน้าที่ police อยู่นะครับ ก็มาในพื้นที่นี้แล้วก็มาแบ่งปันนะ <coughs> สิ่งที่เราจะได้รับความช่วยเหลือก็เป็นอาหาร เครื่องดื่มระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรแต่ก็เราแค่มองว่าสิ่งที่เขานำมา บริจาคหรือกำมาเผื่อแผ่ในครั้งนี้ก็เป็น กุศลสูงสุดนะฮะสำหรับ ที่เขาเอานำมาเผื่อแผ่สำหรับคนทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ ถึงจะเป็น community เล็กๆถึงจะเป็นความสุขเล็กๆแต่ก็จะขออยากบอกว่าตรงนี้คือสิ่ง ที่ เป็นตัวอย่างอันสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราติดตามกันสักเล็กน้อยนะครับ อ่าก็ได้เวลานะฮะเขาจะเริ่มที่ที่ประมาณเที่ยงนะฮะ เริ่มแล้วนะฮะเขาใช้เวลา set up แค่สิบสิบนาทีนะไม่ถึงนะเมื่อกี้ผมจอดอยู่ที่ประมาณ เที่ยง อ่าประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าสิบนะ จากยังไม่มีรถจอดไม่มีเต็นท์จอดก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะ เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วนะ ก็พร้อมที่จะ แจกจ่ายความ สุขให้กับ พี่น้องใน area นี้นะครับ รถข้างหน้าผมประมาณห้าคันและข้างหลังก็ประมาณสิบห้าคันนะ ก็จะมาเรื่อยๆจนกว่า เขาบอกว่าจนกว่าจะหมดนะจะหมดคือหมายความว่ารอพักหนึ่งถ้าไม่มีรถมาเข้าคิวแล้วก็จะ finish นะฮะ <coughs> ในแต่ละครั้งก็จะรู้สึกว่าจะมีรถอยู่ประมาณ ก็เป็นคนใน area นี้โดยเฉพาะนะก็อยู่ที่ประมาณสาม สามสี่สิบคันนะ ใน area นี้โดยเฉพาะ ขั้นตอนของเขาก็จะถามถ้าคุณเปิดรถได้คุณก็เปิดไว้นะ <coughs> เปิดรถ ถ้าจะให้เขาใส่ให้เลยเขาจะใส่ให้เลยไม่ต้องมีการลงรถนะเป็นการได้ได้ทรูนะครับ ก็จะตอนนี้จะถามว่ามีกี่ท่านนะ แล้วเขาจะทำการ ใส่ไปในรถคุณ โดยไม่ต้องลงนะฮะ ส่วนถ้าคนที่อยู่ละแวกนี้ก็ใช้เดินมาได้นะครับเขาจะถามเหมือนกันนะด้านซ้ายมือเห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็จะเดินมาถามว่ามีกี่ท่านที่บ้านนะฮะ <coughs> ก็แจกทุกทุกคนนะฮะที่อยู่ในบ้าน ใน area นี้ทั้งหมดเป็น community นะ ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะที่ส่งคืน เป็นความหน่วยความช่วยเหลือระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะ police ท้องถิ่นสังเกตว่าเราจะใช้คำว่า police นะไม่ใช่ sheriff นะ การทำงานอยู่ใน police ของคำ P O L I C E นะครับก็เป็นการทำงานอยู่ในพื้นที่แคบๆนะใน community เล็กๆเท่านั้นจะไม่ข้ามเขตนะ แต่ถ้าเป็น sheriff นี่สามารถไปได้ทั่วข้ามเขต ถ้าเปรียบเทียบแล้ว sheriff ก็จะลักษณะคล้ายๆตำรวจ ภาคกลางนะฮะไปได้ทุกที่นะฮะมีทั้งเจ้าหน้าที่จราจรนู่นนี่นั่นไปได้หมดเลยค่อนข้างกว้างนะฮะแต่ว่า police เนี่ยเขาจะกิน area ค่อนข้าง แคบๆในพื้นที่เท่านั้นนะฮะ
Hey, how are you? What?
โอ้ <laughs> Yeah.
Four. What do you want in the back or with? Okay, okay. They'll, they'll put it in there when they get there.
Okay.
Right.
Thank you, sir.
Okay, just when she pulled up, go ahead and pull up behind her and just let her know four.
Okay. เขาก็จะประมาณนี้เนาะใส่รถทำเมื่อกี้เห็นก็จะประมาณนั้นปิดท้ายรถให้เสร็จในเรียบร้อยนะแล้วก็ เอา ตาเราแล้วครับ โอ้
Okay, four. So listen, we're giving uh, gift cards from supermarket. Boquerón or Publix? Which one you want?
Bodegon, you said?
Boquerón supermarket or Publix?
Oh, okay. I Bodegon.
You want Boquerón?
Okay.
Okay, I need to print your name here.
Okay. Keep car. Oh.
Sí, ¿cuál tú quieres, Boquerón o Publix? ¿Quieres Boquerón o Publix? Publix? Okay, espérate un momentito.
Bodegon, right?
What do you want?
That's it, yeah. Boquerón.
Twenty dollars.
Okay, thank you, sir.
Okay.
That's it, right?
¿Quién más aquí tu nombre?
Thank you, thank you. Thank you so much, everybody. อ่า วันนี้เราได้ gift card นะครับแหมก็มันทำให้ง่ายขึ้นเนาะก็จะไม่มีเป็นกล่องแต่ว่าได้ gift card ก็ถือว่าคุ้มนะฮะยี่สิบเหรียญนะฮะเป็น gift card เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลย ก็สามารถช่วยอะไรได้เยอะนะฮะเพราะบางทีอย่างที่บอกคือว่าถ้าถ้าเราเป็นอ่าอาหารบางทีก็เหลือเฟือเกินไปเนื่องจากว่าชอบมั่งไม่ชอบมั่งชอบทานมั่งไม่ชอบทานมั่งนะฮะข้างหลังนี้ก็ไม่รู้จะแซงไปทำไมนะ <laughs> ดีนะก็จะได้อาหารสดมาถุงหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ได้ gift card มา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีหนึ่งหนึ่งความสุขนะหนึ่งความสุขโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าที่เขาแจกมาวันนี้มีอะไรบ้างนะฮะลองเปิดดูมาลองดูกันที่ว่ามันเป็นยังไงว้าวนี่ก็เป็นแบบง่ายๆสบายๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนบิสกิตนะบิสกิตแล้วนี่ก็เป็น <coughs> อ่า ลักษณะของมักกะโรนีนะฮะสไตล์อิตาเลียนนะแล้วก็เป็นไก่ซอส เข้าใจว่า cook มาแล้วนะเป็น chicken breast เดี๋ยวลองชิมสักเล็กน้อยนะฮะอืมมันมีความหอมอยู่นะอืมก็เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งนะฮะตรงนี้ก็จะบอกอยู่ว่ามีอะไรมั่งฮะคุณว่า pureed เดี๋ยวลอง test ดูนะ เจ้าที่เขาแจกมาให้ เริ่มจากขนมปังก่อนนะ เป็นบิสกิต อืมอืมมันนุ่มมันหอมจริงหอมแต่อย่างบอกเวลากินต้องกินพร้อมกันนะ นี่คือมักกะโรนีเขาใส่เขาใส่มาสไตล์คล้ายๆน้ำมารีน่าที่ใส่ในในพิซซ่านะฮะอืมก็ chicken อืมอร่อยนะ อร่อยอยู่ ง่ายๆสไตล์หนึ่งมื้อนะ เป็นหนึ่งมื้ออืม Chicken wing เนี่ยอร่อยอยู่นะ แต่เด็กๆอาจจะมีใส่มะซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริก แต่ผมนี่ โอเคแล้วนะมันมันจะวนกันไป เราจะกินไก่ ขนมปังครับ แล้วก็เป็น มักกะโรนีสักเล็กน้อย อืม แล้วก็บิสกิตนะ ผมติดใจบิสกิตนะ มาได้รสชาติของแป้งจริง ว่าการกินที่วนไปนี่คืออร่อยมากๆเลย เข้าใจว่าคันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ <laughs> มาถึงเบรกปกติก็ต้องไม่เบรกนะ ก็ขอบคุณนะครับยังติดตามกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งอีกความโชคดีนะฮะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศแต่ว่าอย่างที่บอกคือว่า เราอยู่ตรงไหนโดยความที่ว่าเรา พูดกันตรงๆนะโดยความที่ว่าเราเป็นคนดีโดยเฉพาะคนไทยเราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนแบบนี้นะก็อยากฝากไว้ตรงนี้ไปอยู่ที่ไหนทำตัวให้เป็นประโยชน์ไปอยู่ที่ไหนทำตัวให้มีคุณค่าแล้วสิ่งดีๆคุณค่าดีๆจะย้อนกลับมาหาตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับวันนี้ลาไปก่อนผม Nat Kitsuwan Live from ยู เอส ดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงเขารอบข้างดูแลเขาและเขาจะดูแลคุณ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ